อ มันเบิดแห้ง
ไปล้างไปเรื่อยๆ บ่หักหรอก ได้เลย
ทำเบ็ดเท่าแหละ
ขาดเครื่องอีก
ว้า
ไม่เอา
ภาคกูไม่ยาก
โอ้
แม่
ไปบ่ได้ได้ย่างซ้ำ
แม่งเอ้ย
น้อง เรียบร้อยครับผม บ่ค่า บ่คือนินจาเด้ ว่าสิบ่ค่า หมดแล้วหมดหมองหมดบอลแล้ว เอาละครับประกอบเบ็ดประเทศนี้ ลำบากอีกแล้วเดี๋ยวมาสองหลังครับเพราะว่าอยู่เฮือนมีสองหลัง อุปกรณ์ก็สิมี น้ำแข็งขนมโคกเฮียห้ำปกติครับ นั่นน่ะ วิธีเซียนใหม่ ตักตะกัวน้ำแห้งครับใส่ตะกัวสองก้อน
ทำยังไงอย่าไปปล่อยมันกินอีก เนี่ยนี่ขั้นอันนี้เลย
ทีมงานเนี่ย นี่ครับ มีเบ็ดคันเบ็ดปัก มันก็มู งู งูครับเห็นงูวะนี่
ตรงยามันต่อยขี่เดือนแบ่งเบิดเลยมันบ่ขาดเลย
เห็นงูวะนี่ ก็มาโดดดอกไงละไอ้ชีวิตโดดเนาะ นี่วะ
ว้าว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 
ปลายังอ่ะ ขาว
โอ้ยเงียบอยู่ลูกนั่นน่ะ
โอ้ย
ว้าวว้าวว้าวเตะอยู่แน่นะ
นี่
โอ้
ไม่ใช่เอาคืนไหนมา
แจ้งมาวะ
เอา
มาถ่ายมาถ่าย
หายแล้วนี่เรื่องมันสิรุด
ว้าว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 
เออมันเบิร์ดแห้งแล้วน่ะดึงเข้ามาอีกค่อยๆบ้าบอมันกระซีดข่อยตัว
ไปจับเอา
โอ้
นะครับ ในฮอตเสือนะครับผู้ใดไม่มีเสือ
สุดมันบ่
ป่าทุกนี่
หมายแรกครับผม
แย่งไว้เกิน
แต้มแรกครับแต้มแรก
แรกแรก
อ๋อจับก็คือจับเปียดพร้อมดอก
เอาเบ็ดออกมาเนี่ย
แต้มสองครับผมแต้มสองมาแล้วครับแต้มสอง ตัวนี้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ของครับ เฮ็ดอย่างเฮ็ดนะ
บัวเลยดิ โอ้ยดึกอีกสามเชย ซ้อเศร้าทางหัวมาบ่ซ้อ เด็ด
ไงยะ
เอ๊ะ อือหือ
ช่วยดีมัน
เบิดเงิน300 400นะครับ
ถ้ากินที่บ้านบ่แซ่บนะบอกเลย
มาเสียบแล้ว
ผมมากินข้าวปลา
ต้อง ฟิลแบบ นี่ครับ บรรยากาศเลย แบบทุกๆง่ายๆจังเลย เห็นไหม
เอาขึ้นหลุดว่ะ
โอ้ยไหมมันนี่ไหม